สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chatchaya Thongsong อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ เสนอคุณครูภัสสรสมทรัพย์ รายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน สิบสอง รหัสวิชาคสามสามหนึ่งศูนย์สอง ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องค่าวัดทางสถิติ ค่ากลางของข้อมูลแบ่งออกเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง มัธยฐาน สาม ฐานนิยม ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ ค่าของผลรวมของค่าสังเกตของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด เรียกสั้นๆว่า ค่าเฉลี่ย ซึ่งในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะประกอบด้วยการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ และการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ มัธยฐานคือ ค่าที่มีตำแหน่งอยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด เมื่อได้เรียงข้อมูลตามลำดับ ไม่ว่าจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อย แทนด้วยสัญลักษณ์ มีหรือมีด ฐานนิยมคือ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด หรือปรากฏบ่อยครั้งที่สุด จะใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพมากกว่าข้อมูลเชิงปริมาณ เช่น ขนาดรองเท้า ขนาดยางรถยนต์ ตัวอย่างการหาค่าเฉลี่ย จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลน้ำหนักของนักเรียน แปด คน ดังนี้ สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ และ สี่สิบแปด วิธีทำ x bar เท่ากับซิกมา x ส่วนด้วย n ซิกมา x คือค่าของผลรวมทุกตัว เท่ากับ สี่สิบสอง บวกด้วย สี่สิบหก บวกด้วย สี่สิบแปด บวกด้วย ห้าสิบ บวกด้วย ห้าสิบหก บวกด้วย ห้าสิบแปด บวกด้วย หกสิบ บวกด้วย สี่สิบแปด ซิกมา x จึงเท่ากับ สี่ร้อยแปด ส่วนด้วย n n คือจำนวนทั้งหมดที่นำมาบวกเท่ากับ แปด ดังนั้นจึงเท่ากับ สี่ร้อยแปด ส่วนด้วย แปด เมื่อหารแล้วค่าเฉลี่ยจึงเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด การหาค่ามัธยฐานโดยเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เท่ากับ สี่สิบสอง สี่สิบหก สี่สิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด และ หกสิบ ค่ามัธยฐานเท่ากับตำแหน่ง แปด ส่วนด้วย สอง เท่ากับ สี่สิบแปด ห้าสิบ มัธยฐานเท่ากับ สี่สิบแปด บวกด้วย ห้าสิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สี่สิบเก้า ดังนั้นค่ามัธยฐานคือ สี่สิบเก้า ค่าฐานนิยมเท่ากับ สี่สิบแปด การนำไปใช้ ใช้ในการทำโพลเพื่อสำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ข้อมูลสถิติทำให้ทราบสถานการณ์ต่างๆ ในปัจจุบัน ทำให้ทราบจุดเด่นและจุดด้อยของงาน เป็นต้น ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ